บริษัทนายออร่าอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดมุ่งหวังในการช่วยพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและประชาชนทั่วไปสู่การเป็น Content Creator หน้าใหม่ เพื่อเฟ้นหานักสื่อสารและสร้างสรรค์ผลงานด้านสื่อดิจิทัลรุ่นใหม่ ที่มีความคิดสร้างสรรค์คล่องแคล่วทันสมัย และเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจอันจะส่งเสริมให้เยาวชน และประชาชนทั่วไปมีพื้นที่สร้างสรรค์เป็นคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียในการทำกิจกรรมที่แสดงออกถึงความสามารถ เพื่อสร้างสรรค์สังคมอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคุณภาพ สร้างรายได้ทางออนไลน์ยกระดับคุณภาพให้แก่ชีวิตในอนาคตต่อไป โดยโครงการ THAILAND CREATOR CHALLENGE 2024 เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนและร่วมผลักดัน จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศถึง 7 มหาวิทยาลัย และเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ และแชร์ประสบการณ์กับกูรูมืออาชีพ อาทิ สอดอสไตล์ เจ้าของช่อง YouTube ชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 4.2 ล้านคน คุณหมอของขวัญ แพทย์หญิงชื่อดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน และเหล่า Content Creator อีกมากมาย เพื่อร่วมสร้าง Content Creator หน้าใหม่ ผลักดันต่อยอดยกระดับคุณภาพ Content Creator อันจะนำมาสู่การสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่สนใจ
ในงานที่จัดขึ้นวันนี้ Creator ของ Thailand 2024 นะคะ ก็จะเป็นความร่วมมือของภาคเอกชน มหาลัย และจริงๆ ก็มีกลุ่มทั้งรัฐบาลในหน่วยงานไม่ว่าดีป้าที่สนับสนุนในเรื่องแพลตฟอร์ม หรือ ท่องเที่ยวหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพ จะเป็นครั้งแรกของภาครัฐและเอกชนและมหาลัยในการร่วมมือกันทำงานครั้งนี้ค่ะ ค่ะแต่ละส่วนของทางหน่วยงานอย่างตัวของพานาซีกรุ๊ปก็จะเป็นเรื่องหลักสูตรของเรื่อง anti aging เรื่องการท่องเที่ยว ทางมหาลัยอาจารย์ก็จะมีความในการที่training น้องๆที่เป็นมือใหม่มือสมัครเล่นที่ต้องการเทรนเนอร์การสอนการ acting หรือการทำ creator อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเป็นแพลตฟอร์มดูคิวเมื่อน้องๆทำงานเสร็จแล้วต่อไปก็จะมีงานเลย แพลตฟอร์มดูคิวก็จะมาเชื่อมต่อ แล้วก็จะมีทีมของ Wisdom ที่จะเชื่อมต่อกับเราไปทั่วประเทศ ในการที่จะไปออกบูธตามมหาลัยแนะนำและไปแต่ละจังหวัด อันนี้ก็จะเป็นโครงการทั้งหมดนะคะ ค่ะก็จะมีผ่านทั้งแพลตฟอร์มดูคิว ในการที่จะ login เข้ามารับสมัครก็จะมี 5 สายตามที่เขาแจ้งไปนะคะ ท่องเที่ยวกิน sport beauty แล้วก็
Entertainment ครับ
Entertainment
ครับ
ศิลปินนักร้อง ถ้าทุกน้องๆ creator หรือทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพนะคะ ก็เชิญชวนในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมที่แพลตฟอร์มดูคิวค่ะ
ครับสามารถ เข้าไปติดตามข่าวสารได้ที่เฟซบุ๊กนะครับแล้วก็ search คำว่าดูคิวนะครับ DOOQ นะครับหรือ LINE แอดนะครับ
DOOQ
@ นะครับ DOOQ อะครับผมตรงนั้นจะมีข่าวสารอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับและช่องทางการสมัครก็จะอยู่ในนั้นนะครับผมจะเรียนเชิญทุกท่านไปเข้าไปสมัครในช่องทางดังกล่าวนะครับ